สวัสดีค่ะทุกคนเข้าสู่SAMSAM THAILAND ของเรานะคะขอบคุณมากทุกคนที่ติดตามช่องของเรามาตลอดค่ะแล้ววันนี้เราก็นำเรื่องดีมาฝากทุกคนเกี่ยวกับเรื่องผิวพรรณของเรานะคะแล้วอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะคะ ตอนนี้เราไปดูกันเลยค่ะสวัสดีค่ะกลับมาพบกับSAMSAM THAILAND กับช่องSAMSAM THAILAND นะคะในคลิปนี้นะคะใครที่อยากมีผิวใสสุขภาพดี เด็กชะลอวัยและปัญหาผิวเรื้อรังนะคะต้องติดตามเคล็ดลับนี้เลยนะคะ เพราะวันนี้เราจะพูดถึงอาหารที่ช่วยให้ผิวพรรณของเราดีขึ้นค่ะปัญหาผิวหน้าที่ใครหลายๆคนกังวลใจอยู่แล้วก็ค่ะไม่ทันตั้งตัวแล้วก็ไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังเข้าสู่ภาวะผิวแก่เร็วแล้วก็ส่งผลให้ผิวเกิดปัญหาเร็วขึ้นหรือว่าจะเป็นเกิดพระกระจุดด่างดำ ผิวหมองคล้ำเร็วคุณเกิดคิ้วขึ้นมานะคะสาเหตุหนึ่งก็นอกจากร่างกายของเรามีการสะสมสีที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายของเรา นั่นก็คือ อิสระ เจ้าอนุมูลอิสระนี้สามารถทำให้ผิวของเราเสื่อมตัวเร็วค่ะ ไม่ใช่แค่ผิวพรรณเท่านั้นนะคะมันจัดการไปถึงเซลล์ผิวของเราเลยค่ะ แล้วร่างกายของเราประกอบไปด้วยหลายๆซ้อนเซลล์นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ส่งผลออกมาภายนอกของเราคือเป็นผิวหนังที่เราเกิดเป็นปัญหาค่ะ หรือว่าจะเป็นริ้วรอยหมองคล้ำนะคะ คนที่รักษาสิวก็จะรักษาหายยากมากนะคะ คนที่เป็นพร่าจะใช้อะไรรักษาเท่าไหร่ก็ไม่จางลงไปสักที รวมไปถึงคนที่ผิวดีๆนะคะ อยู่ๆเกิดปัญหาผิวเร็วขึ้นอีกด้วยค่ะและมันเกิดการสะสมไปเรื่อยโดยที่เราไม่รู้ตัวมาจากพฤติกรรมของเราที่เรากินอย่างไม่ระมัดระวังนี่นะคะ มันจะทำให้ร่างกายของเกิดการสะสมอนุมูลอิสระได้ นอกจากอาหารแล้วก็ยังมีปัจจัยอื่นที่ก่อให้เกิดอนุมูลอิสระได้คือ ปัจจัยภายนอกนะคะแล้วก็เป็น แสงแดดมลพิษทางอากาศแล้วก็แม้แต่พฤติกรรมที่เราไปทำให้ร่างกายเราสร้างอนุมูลอิสระมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการนอนดึกกินน้ำน้อยนะคะ สิ่งที่เราจะเอาชนะอนุมูลอิสระได้คือไปต่อต้านมันนั่นเองนะคะ ด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่เราจะมาแนะนำให้ทุกคนวันนี้ โดยวิธีง่ายๆก็คือกินเข้าไปเท่านั้นเอง อาหารที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ อย่างเช่นผลไม้หลายสีค่ะเขาจะมีวิตามินซีสูงรวมไปด้วยสารฟลาโวนอยด์นะคะถือว่า เป็นประโยชน์ต่อผิวพรรณเลยหรือก็พวกตระกูลเบอร์รี่ต่างๆนะคะ ถ้าเราหากินสโลนิยะ ยกตัวอย่างง่ายๆค่ะสำหรับประเทศไทยเราไม่มี ฝรั่งส้มโอแก้วมังกรแต่มีข้อแม้ว่า ห้ามจิ้มพริกเกลือหรือก็พริกน้ำตาลเกลือเลยนะคะเพราะว่า ไอ้น้ำตาลเนี่ยมันคืออนุมูลอิสระค่ะ นอกจากผลไม้แล้วก็เราสามารถเลือกกินเป็นเนื้อสัตว์ก็ได้ที่เป็นเนื้อปลาอุดมไปด้วยโอเมก้า3ยกตัวอย่างเช่นปลาทูปลาแซลมอนปลากระพงนะคะหรือนอกจากนี้มันก็มีอีกสามารถเอาคำว่าโอเมก้า3ไปเลือกดูได้เลยแล้วก็เลือกซื้อมากินได้นะคะถ้าเรากินอาหารที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ต่อเนื่องเป็นประจำทุกวันนะคะเราจะมา คาดหวังผลลัพธ์ที่ดีต่อผิวพรรณของเราได้เลยค่ะ นั่นก็คือทำให้หน้าของเราใสขึ้นผิวสวยขาวเนียนนะคะลดอาการที่จะเกิดปัญหาผิวรูปริ้วรอยนี่ ก็จะเกิด ยากคืน ใครที่มีปัญหาอยู่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นสิวผ้ากระจุดต่างดำแล้วก็รอยสิวสิ่งเหล่านี้นะคะ จะทำให้รักษาได้ไวขึ้นนอกจากนี้ควรจะมีพฤติกรรมที่ดีควบคู่กับการกินอาหารไปด้วยนะคะนั่นก็คือการเข้านอนเร็วห้ามนอนดึกนะคะตั้งแต่4 ทุ่มโดยจากหลัง4 ถึง 8 5 ทุ่มเป็นต้นนะคะจะทำให้ร่างกายของเราได้รับการฟื้นฟูที่ดีแล้วก็ลดโอกาสการสะสมอนุมูลอิสระได้อีกด้วยค่ะ หลับสนิท 7-8 ชั่วโมงต่อวันนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปดีมากนะคะ สำหรับคุณนะคะอย่าลืมเอาไปใช้ ถ้าคุณอยากให้ผิวสวยดีนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแชร์อะไร แล้วก็ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปหน้านะคะ มีอะไรก็ส่งข้อความที่ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณมากทุกคนสวัสดีค่ะ